สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะ เราได้ปล่อยปลา สองร้อย กิโลกรัม ปล่อยโคไปหนึ่งตัว ขอให้เราได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุนะคะ เจ็ด เดือนเจ็ดค่ะ วันนี้ เจ็ด เดือนเจ็ด ดีอย่างไร เจ็ด เจ็ด ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เหนือสะดือขึ้นมา สอง นิ้วมือนะคะ ถ้าเราวางใจตรงนั้นได้ เราก็จะเข้าไปสู่ผู้รู้ภายในได้ค่ะ นี่คือความสำคัญของเลขเจ็ดนะคะ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แต่ก็อาจจะบอกว่าเป็นวัน เพเดย์ หรือเปล่า เป็นวัน เพเดย์ ของ Lazada ของ Shopee อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ ก็มาสู่งานบุญของเราค่ะ สัปดาห์นี้จะมีงานบุญพิเศษ พฤหัสที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ เป็นวันอาสาฬหบูชา ที่วัดของเราก็จะมีบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายหลอดไฟ เรียนเชิญนะคะ มาเอาบุญกันได้ค่ะ พิธีกรรมจะอยู่ที่ห้องแก้วสารพัดนึกสองนะคะ แจ้งผู้ประสานงานก่อนเลยว่าเราสะดวกเราจะมาทำบุญ ผู้ประสานงานแต่ละคนจะได้เตรียมหลอดไฟ ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าเช็ดตัวให้พี่ๆก่อน มาถึงแล้วจะได้รับของแล้วก็ไปนั่งรอถวายสบายๆในห้องแก้วนะคะ พิธีกรรม เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ พฤหัสนี้มาเอาบุญกัน วันอาสาฬหบูชา นักเรียนอนุบาลฝันในฝัน นักเรียน ดี โอ ยู ทั้งหลาย พอทราบกันอยู่ใช่ไหมคะ เป็นวันอะไรเอ่ย เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็บทสวดที่เราสวดกันค่ะ พระองค์แสดงให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันนี้ทบทวนความรู้กันนะคะ เป็นการแสดงธรรมครั้งแรกของพระองค์ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นบุคคลแรกที่น้อมจิตตามพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมพระโสดาบันได้ ยังไม่เป็นพระอรหันต์แต่ว่าจิตละเอียดจนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นบุคคลแรกเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหะที่จะถึงเนี้ย ก็เลยเป็นวันที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว แสดงธรรมครั้งแรก มีคนเห็นธรรมตามนี่แหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้น ก็คือกงล้อแห่งธรรมได้หมุนไปแล้ว การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเริ่มต้นแล้วในวันนี้ ก็จะได้ทบทวนกันค่ะ ว่าวันนี้สำคัญอย่างไร ก็เป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดด้วยนะคะ ไหนๆก็เป็นวันพระใหญ่ แล้วก็เป็นวันหยุดราชการด้วย มาเถอะค่ะ มาเอาบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายผ้าเช็ดตัว ถวายหลอดไฟกัน ก็เป็นบุญที่ทำให้เราได้นึกถึงว่าพระพุทธศาสนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ได้เกิดการเผยแผ่ขึ้นแล้ว จนมาถึงพวกเราเนี่ย คำสอนของพระองค์จึงมาถึงพวกเราในวันนี้ได้ ก็เพราะว่าวันอาสาฬหบูชาเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาได้เกิดขึ้นนะคะ ถัดจากวันพฤหัสก็คือวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมใครสะดวกพอดีว่าไม่ใช่วันหยุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครสะดวกพระนครหลวงหกก็มีกิจกรรมงานบุญเล็กๆน้อยๆกิจกรรมถวายร่มให้กับพระภิกษุที่โบสถ์ค่ะแต่ละวัดวันเข้าพรรษาก็จะเป็นวันที่พระก็จะต้องปวารณาเข้าพรรษากัน พระที่ตั้งใจจะจำพรรษาณวัดพระธรรมกายก็จะต้องมารวมกันแล้วก็มาอธิษฐานจิตว่าเข้าพรรษานี้ก็จะขอจำพรรษาที่วัดพระธรรมกายยังไงก็มีพระเป็นพันค่ะสามเณรอย่างน้อยห้าร้อยนะคะ แนนกับนัทก็ถือว่าเป็นตัวแทนทุกคนในภาคเป็นหลักในการจัดกิจกรรมนี้ค่ะก็จะมีการถวายร่มพระภิกษุกันนะคะ ปีที่แล้วเราถวายอยู่ภาคเดียว คนอื่นเขาเห็นกันและเขารู้สึกปิติใจด้วย ปีนี้ก็เลยจะมีอีกสองภาคนะคะ มีจักรวาลแล้วก็มีอีกภาคนึง ก็จะถวายห้าร้อยเช่นกันก็เลยจะมีร่มถวายถึง หนึ่งพันห้าร้อย คันเลย เอาเป็นว่าถวายก่อนแล้วอย่างไรก็ตามเดี๋ยวค่อยจัดไปถวายศูนย์สาขาได้ ก็เรียนเชิญมาร่วมถวายร่มกันได้ที่ข้างโบสถ์ค่ะ ประมาณสี่โมงเย็นนะคะมาถึงก่อนสี่โมงเย็นค่ะหลังจากพระออกจากโบสถ์แล้วก็จะเดินมาแล้วก็รับไทยธรรมรับของต่างๆนะคะเราก็จะได้บุญพิเศษเพื่อความร่มเย็นในครอบครัว เป็นบุคคลที่ไปสู่อากาศหนาวก็ไม่หนาวไปสู่อากาศร้อนก็ไม่ร้อนจนเกินไปเพราะว่าเราได้สั่งสมบุญด้วยการให้ร่มให้ความร่มเย็น กันแดดกันฝนเราก็จะเป็นคนที่ไม่ร้อนและไม่หนาวนี่คือบุญพฤหัสศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนพระเวสสันดรก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ถึงตอนที่พระองค์ก็เรียกกัณหาชาลีขึ้นมาจากสระบัว ด้วยคำพูดที่ไม่ได้บังคับลูกเลยค่ะพระองค์ตรัสให้ลูกเข้าใจพระองค์ก็จะพูดประมาณว่าขอให้ลูกทั้งสองจงออกมาเถิดเจ้าก็รู้ใช่ไหมว่าพ่อ ปรารถนาพระโพธิญาณอันประเสริฐหากเจ้าไม่ช่วยพ่อพ่อจะสำเร็จประโยชน์นั้นได้อย่างไร ขอเจ้าจงเป็นดั่งสะพานแก้วเป็นดั่งนาวาแก้ว เพื่อเพิ่มพูนบารมีของพ่อให้เต็มเปี่ยมเพื่อให้พ่อได้ข้ามไปให้พ้นชาติชรามรณะ เมื่อพ่อข้ามไปแล้วพ่อก็จะได้มาทำประโยชน์ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้ข้ามสะพานนั้นตามไปด้วย พระองค์เปรียบเทียบลูกทั้งสองเป็นเรือแก้วค่ะ คือการที่พระองค์จะไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าจะไปถึงการสำเร็จพระโพธิญาณได้ พระองค์จะต้องใช้สะพานแก้วนี้เดินข้ามไปสู่ฝั่งพระนิพพานจะไปไม่ได้เลยถ้าไม่เกิดการถวายลูกนะคะ อันนี้เป็นมหาทานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พระองค์จะต้องทำให้ได้ในชาตินี้ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ถวายลูกเนี่ย ไม่สามารถจะข้ามไปถึงพระนิพพานได้ ลูกก็เลยมีความสำคัญ ก็ให้ลูกมีความองอาจ เด็กทั้งสองก็มีกำลังใจขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาจากน้ำทั้งคู่ แล้วก็มาก้มกราบพระบาทของพระเวสสันดรนะคะ ด้วยความเป็นเด็ก เด็กๆก็ร้องไห้ ก็เข้าใจอยู่ เด็กๆก็เสียใจอ่ะเราก็ไม่ได้อยากจะจากพ่อแม่ไป เด็กๆก็ร้องไห้ค่ะ พระองค์ก็ปลอบลูกนะคะ ก็ประคองลูกขึ้นมา พระองค์เสียใจไหม พระองค์เสียใจนะคะ การสร้างมหาทานครั้งนี้ พระองค์ก็ต้องตัดใจจากความผูกพันที่มีต่อลูกทั้งสอง พระเวสสันดรก็น้ำตาไหลเหมือนกัน แต่ก็พยายามที่จะกลั้นไว้แล้วก็ประคองลูกขึ้นมาค่ะ ก็บอกกับลูกว่า เจ้าทั้งสอง ก็ยังคงเป็นดวงใจของพ่อ แต่ความปรารถนาของพ่อนั้น คือการข้ามพ้นวัฏสงสาร เข้าสู่ฝั่งพระนิพพาน เมื่อพ่อข้ามพ้นไปได้ พ่อจะพาลูกและสรรพสัตว์ทั้งหลายไปด้วยกัน ด้วยบารมีที่พ่อสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ทำให้พ่อรู้ว่าการสละลูกเป็นทานนั้นเป็นหนึ่งในวัดปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ถ้าพ่อไม่บำเพ็ญทานนี้ ย่อมจะไปไม่ถึงการบรรลุพระสัพพัญญุตญาณได้เลย เพราะฉะนั้นการที่ลูกทั้งสองเสียสละตัวเอง ไม่ใช่แค่ช่วยพ่อ แต่ยังช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ด้วย ขอลูกทั้งสองจงเข้มแข็งกล้าหาญ สมกับเป็นลูกกษัตริย์หน่อเนื้ออาชาใน เพราะว่านี่คือภารกิจของลูกนะคะ ก็ทำให้นึกถึงเลยค่ะ ที่หมู่คณะเราพูดเสมอนะคะ ภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูก บุคคลที่เรารักที่สุดครูไม่ใหญ่ ก็ปรารถนาจะให้พวกเราได้บุญเยอะๆ ท่านก็เลยมีภารกิจงานบุญต่างๆขึ้นมา แต่ภารกิจนั้นจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีลูกๆทุกคน ลูกๆผู้นำบุญ ลูกๆเจ้าภาพทุกคน เป็นผู้ที่ไปทำภารกิจนั้นแทนท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบวชพระบวชสามเณร ที่จะไปนิมนต์พระมาเข้าโครงการถวายกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยก็ตาม ทุกๆอย่างก็คือภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูกนะคะ เราจะได้รู้ว่าเพราะเราจะต้องสร้างบุญกับท่านค่ะ เราก็เลยจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้เราได้มีบุญไปกับท่านด้วยนะคะ พระเวสสันดรก็ตรัสแบบนี้ ลูกทั้งสองก็มีกำลังใจค่ะ ตอนนี้มีกำลังใจฮึกเหิม คิดกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะต้องทำให้ที่พ่อปรารถนาเนี่ยสำเร็จให้ได้ ถ้าชูชกจะทำอะไรกับเรา เราก็จะอดทน พระเวสสันดรก็เลยตรัสต่อกับชาลีค่ะ ลูกชาลี พ่อจะกำหนดค่าตัวลูกไว้ คือพระองค์ก็มองการไกลนะคะ อนาคตถ้าเกิดว่าชูชกจะเอาลูกทั้งสองไปขาย อยู่ๆจะขายตั้งราคาเองไม่ได้ พ่อจะตั้งค่าตัวลูกไว้ให้ลูกจำค่าตัวของลูกและค่าตัวของน้องนะถ้าใครคิดที่จะมาซื้อตัวลูกหรือว่ามาไถ่ตัวลูกไปอ่ะเขาต้องจ่ายเงินจำนวนนี้ถ้าเขาไม่จ่ายเงินเท่านี้ก็ไม่ขายหรือไถ่ตัวไม่สำเร็จ ก็ต้องบอกว่าราคาที่พระองค์ตั้งไว้เป็นราคาที่กษัตริย์เท่านั้นที่จะไถ่ตัวได้นะคะพระองค์ก็มองการไกลนี่แหละว่าคนธรรมดาคนทั่วไปอยู่ๆอยากจะมาได้เด็กทั้งสองแล้วมาขอซื้อจากชูชกสมมุติว่าแค่เงินพันหนึ่งอ่าไม่ได้อาจจะต้องประมาณร้อยล้านอะไรอย่างนี้เนาะก็คือต้องเป็นกษัตริย์เท่านั้นจ่ายได้ก็เลยบอกว่าลูกชาลีค่าตัวของลูกคือทองคำ หนึ่งพัน ลิ่มก้อนทองคำที่ไม่ใช่แค่ห้าบาทสิบบาทแต่เป็นแท่งเลยทองคำแท่งค่าตัวของชาลีทองคำ หนึ่งพัน แท่ง กันหาค่าตัวของลูกก็คือทาสหญิงหนึ่งร้อยคนทาสชายหนึ่งร้อยคนช้างหนึ่งร้อยโคหนึ่งร้อยม้าหนึ่งร้อยและทองคำหนึ่งร้อยแท่ง นี่คือค่าตัวของน้องกันหาก็บอกให้ลูกทั้งสองจดจำไว้ และก็พามาหาชูชกค่ะพระองค์ก็ให้ชูชกแบมือนะคะและพระองค์ก็ให้เด็กทั้งสองยืนข้างๆ พระองค์เอาน้ำเต้ามา รินลงไปที่มือของชูชกค่ะ ก็ตรัสบอกชูชกเราขอมอบลูกทั้งสองให้กับเจ้าซึ่งเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของเรา ขอให้มหาทานครั้งนี้ทำให้เราบรรลุ พระโพธิญาณในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าด้วยเทอญ ขณะที่พระองค์กำลังรดน้ำลงที่มือชูชกแผ่นดินแผ่นดินของเรานะคะโลกใบนี้ของเราจะมีความหนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์เกิดการสั่นไหว ฟ้าเปรี้ยงเลย ฝนตกพรำๆมาชั่วขณะหนึ่งฝนตกหนักแป๊บหนึ่งแล้วฝนก็หายไป เสียงอันเป็นทิพย์ค่ะของเทวดาทุกชั้นฟ้าก็อนุโมทนาสาธุการนะคะไปจนกระทั่ง ถึงพรหมโลกเลยก็อย่างที่บอกว่าเด็กทั้งสองสร้างบารมีมาค่ะถึงเต็มใจนะคะ ถ้าไม่ได้สร้างบารมีร่วมกันก็คงคิดไม่ได้ว่าเราจะต้องยอมให้พ่อของเราบริจาคให้กับใครก็ไม่รู้ ก็ถึงว่าจะไปด้วยกันก็ต้องสร้างบารมีร่วมกันแบบนี้ค่ะ ยิ่งใกล้ชิดครูบาอาจารย์นะคะการสร้างบารมีก็ต้องเข้มข้นพิเศษกว่าคนปกติถ้าเราอยากที่จะใกล้ชิดครูบาอาจารย์ อยากมีโอกาสนั้นก็ต้องมีความเข้มข้นในการสร้างบารมีมากขึ้นค่ะอันนี้มีเกร็ดนิดนึงนะคะมีเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหตุแห่งแผ่นดินไหว เราน่าจะเคยฟังกันมาแล้วค่ะแต่ถือว่าทบทวนนิดนึงเหตุแห่งแผ่นดินไหวมีทั้งหมดแปดประการด้วยกันหกประการอ่ะจะเป็นในเรื่องของพระพุทธเจ้าเลยมีอะไรนะคะทบทวนนิดนึง ข้อหนึ่งแผ่นดินไหวเกิดจากธรรมชาติ ข้อนี้น่าสนใจเดี๋ยวอาจจะลงรายละเอียดสั้นๆค่ะ ก็คือธรรมชาติอ่ะทำให้แผ่นดินไหว ข้อสอง เกิดจากเทวดาหรือว่าสมณะผู้มีฤทธิ์ ผู้ที่มีฤทธิ์อ่ะเขาสามารถจะทำแผ่นดินไหวได้ด้วยการเจริญปฐวีกสิณและอาโปกสิณ ข้อสาม อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วค่ะ ก็คือเมื่อพระพุทธองค์ได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาสู่ครรภ์พระมารดา แผ่นดินจะไหว เมื่อคุณแม่เริ่มตั้งท้องแผ่นดินไหว ข้อสี่ เมื่อพระพุทธเจ้าประสูติ ข้อห้า เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ หก เมื่อพระองค์ได้แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรครั้งแรก พระธรรมเทศนาครั้งแรกก็คือ สองพันห้าร้อย กว่าปี วันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมานู่นๆ ก็นี่แหละค่ะ เกิดแผ่นดินไหววันที่พระองค์เทศบทธรรมจักร ข้อเจ็ด พระองค์ได้ปลงอายุสังขาร ข้อแปด พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เหตุแห่งแผ่นดินไหวที่ได้มีการจารึกไว้มีแค่แปดอย่างนี้เท่านั้น แต่ พระเวสสันดรบริจาคลูก ทำไมแผ่นดินไหวได้ ก็ต้องบอกว่า อันนี้คือความพิเศษของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ผู้ที่จะเป็นพุทธเจ้าอ่ะยังไงก็อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ค่ะ ก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เช่นกัน เพราะว่านี่คือการสร้างมหาทานบารมีที่ยาก แผ่นดินก็เลยไหวได้ และเมื่อกี้ที่บอกว่าเกร็ดน่าสนใจของแผ่นดินไหวนะคะ ทำไมแผ่นดินถึงไหว อันนี้โดยธรรมชาติ แผ่นดินที่ไหวได้ เราต้องเข้าใจอยู่ว่าตัวแผ่นดินเนี่ยตั้งอยู่บนน้ำ เราอาจจะไม่รู้ค่ะ แต่โลกใบนี้ของเราอะ น้ำมีเยอะมาก และน้ำก็อยู่ใต้ดิน ดินที่เราเหยียบอยู่เนี่ย ข้างใต้อะเป็นน้ำนะคะ ปริมาณน้ำมีแน่นอน แต่ว่าแผ่นดินก็เยอะเหมือนกัน แต่น้ำมาอยู่ข้างใต้นะ แผ่นดินตั้งอยู่บนน้ำ แล้วน้ำอยู่บนอะไร น้ำอยู่บนลม ลมอยู่บนอากาศ อากาศคืออะไร อากาศก็คือความเป็นสุญญากาศเนี่ยเขาเรียกอากาศ ลมก็อยู่บนอากาศอีกทีนึง เพราะฉะนั้นแผ่นดินจะไหวได้แสดงว่าลมเกิดก่อนนะคะ ลมเกิดก่อน พอลมพัดมาเป็นพายุพัดรุนแรง น้ำจะเกิดคลื่นสั่นไหวขึ้นมา พอน้ำสั่นไหวขึ้นมาเนี่ย น้ำก็จะซัดให้แผ่นดินไหวได้ น้ำที่เคลื่อนตัวเนี่ยทำให้แผ่นดินไหว เป็นคำอธิบายเชิงพุทธศาสนาค่ะ รู้สึกว่าตรงกับวิทยาศาสตร์มากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวที่ญี่ปุ่น จะพอทราบกันบ้างนะคะ ว่าญี่ปุ่นตอนนี้กำลังกลัวว่าจะมีแผ่นดินไหวรุนแรง มันก็เนื่องมาจากที่มีนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นท่านหนึ่ง เขาฝันและเขาก็เขียนการ์ตูนออกมา เป็นภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขียนไว้นานแล้ว และมันก็แปลกที่การ์ตูนที่เขาเขียนน่ะ เหมือนทำนายค่ะ ก็เกิดมาเรื่อยๆ ภัยพิบัติอาจจะมีไม่ตรงบ้าง แต่ถือว่าตรงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเขียนภัยพิบัติของโลกมาเรื่อยๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และล่าสุดที่เขาเขียนไว้อะ จริงๆ วันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่ญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นก็กลัวกันน่าดูค่ะว่าจะเป็นจริง แต่ก็น่ากลัวอยู่ เพราะว่าก่อนวันที่ห้ากรกฎาคม มีแผ่นดินไหว น้อยๆที่ยังปริมาณไม่มากแต่น้อยๆของเขาก็ตกใจของเรานะคะคือถ้ามาเกิดที่ประเทศไทยพวกเราก็คงตกใจเพราะมันก็ไหวเหมือนกันแต่เขาชินเกิดพันกว่าครั้ง เขาก็กลัวอยู่ว่าจะเกิดสึนามิ ถ้าใครตามข่าววิทยาศาสตร์ที่พูดถึงการเกิดสึนามิก็เกิดจากน้ำเป็นคลื่นที่ซัดแรงแผ่นดินไหวน้ำซัดแรง แต่พุทธศาสตร์เรื่องราวของพระเวสสันดรนี่อธิบายไว้นานมาแล้วเป็นพันกว่าปีเลยว่าแผ่นดินไหวทางกายภาพโดยธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างไร นี่คือความรู้พุทธศาสนาที่มาเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์แล้วตรงกันนะคะ ลมเกิดก่อนลมพัดน้ำ น้ำก็เลยทำให้แผ่นดินไหว และเมื่อแผ่นดินไหวมันก็กระทบกันไปกระทบกันมาก็ทำให้เกิดสึนามิได้อีก เนี่ยแหละแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น เทวดาสาธุการถึงการบริจาคทานของพระเวสสันดรค่ะพระองค์มีความปิติใจนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คือพอพระเวสสันดรบริจาคเสร็จแล้วแทนที่ชูชกจะขอบคุณไม่มีเลยก็จับเด็กทั้งสองมาเลยค่ะ แล้วเดินไปหาเถาวัลย์แล้วก็มาผูกข้อมือเด็กทั้งสองไว้แล้วตัวเองก็ถือปลาอีกด้านหนึ่งแล้วกระชากออกไปเลย พระเวสสันดรก็ยังคงยืนมองอยู่ณตรงนั้นนะคะ เด็กอ่ะเมื่อเราถูกกระชากอ่ะ คือเด็กก็ตกใจอยู่แล้วเด็กๆก็ร้องไห้อาการที่เวลากระชากเนี่ยพอกระชากไปเด็กเดินๆแล้วก็ล้มคือชูชกคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะต้องทำให้เด็กทั้งสองคนกลัวตัวเองก็เลยไม่มีความเมตตาในใจเลยสักนิดเดียวนะคะคิดแต่ว่าถ้าเอาไปเป็นคนใช้ถ้าเราเมตตาเดี๋ยวก็ดื้อ ก็เลยต้องใช้วิธีโหดๆกระชากตัวแล้วก็ขู่กรรโชกเลยค่ะ บอกว่ารีบเดินมาได้แล้วพระเวสสันดรบริจาคมาให้แล้วคือตอนเนี้ยเจ้าทั้งสองเป็นของเราแล้วเพราะฉะนั้นกลับกันได้เด็กก็ขืนตัวไง แทนที่จะพูดดีๆถ้าพูดดีๆก็อาจจะเดินแต่นี่คือเจอแบบนี้เด็กๆก็ไม่อยากไปก็ยิ่งกระชากอีก และพอเด็กไม่เดินก็เอาไม้เท้าฟาดอีก ซึ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาของพระเวสสันดรหมดเลยค่ะเด็กๆร้องไห้ชูชกเอาไม้ตีลากกันไปก็ลากกันไป จนกระทั่ง ชูชกหกล้มก็มีเนินดินที่ไม่เสมอกันพอหกล้มเนี่ย เด็กก็รีบวิ่งหนีกลับมาหาพ่อมันก็เป็นปกติอะเนาะ ก็ต้องวิ่งกลับมาหาพ่อตัวเองแล้วก็มาร้องไห้ ชาลีก็บอกกับเสด็จพ่อนะคะ เสด็จพ่อ ขอให้เสด็จแม่กลับมาก่อนได้ไหมพระเจ้าค่ะตอนนี้เสด็จแม่ออกไปหาผลไม้ ลูกยังไม่ได้ร่ำลาเสด็จแม่เลย คือก็เหมือนจะต้องใช้วิธีนี้พูดเพื่อยังไม่อยากไปอะนะคะ ให้ชูชกรอก่อนเถิดเสด็จพ่อได้บริจาคลูกให้กับเขาแล้วแต่ก็ยังไม่ต้องไปทันทีก็ได้ น้องกันหาก็ยังเล็กเนี่ยน้องก็ร้องไห้ลูกเป็นพี่ลูกเป็นผู้ชาย ลูกอะคิดได้ลูกเข้าใจแต่ว่าน้องอะน้องยังเล็กมากน้องควรจะได้เจอเสด็จแม่ก่อนนะเสด็จพ่อให้น้องได้เจอได้กอดเสด็จแม่ก่อน พระองค์ก็ยังนิ่งนะคะ ไม่ตอบอะไรเลยชูชกสะดุดหกล้มรีบวิ่งกลับมาใหม่ ก็มาคว้าเถาวัลย์แล้วก็ลากเด็กออกไปใหม่นะคะตอนนี้ก็เหมือนชาลีเห็นว่าเสด็จพ่อนิ่งก็เหมือนกับขณะที่โดนลากออกไปอ่ะก็ตรัสบอกเสด็จพ่อค่ะว่าเสด็จพ่อ ถ้าจะไม่ได้อยู่เจอเสด็จแม่ฝากเสด็จพ่อบอกเสด็จแม่ด้วยว่าขอให้เสด็จแม่มีความสุขไม่ต้องกังวลลูกๆไม่เป็นอะไรลูกๆสบายดีถ้าเสด็จแม่คิดถึงลูกจงนำตุ๊กตาที่ลูกปั้นเล่นน่ะ มาดูต่างหน้าพระเจ้าค่ะเด็กๆเขาก็จะมีปั้นตุ๊กตาดินนะคะเนี่ยเอาตุ๊กตาม้าตุ๊กตาสัตว์ต่างๆมาดูจะได้แทนตัวลูกนะพระเจ้าค่ะ ขอเสด็จพ่อจงทรงพระเจริญมีพระนามัยสมบูรณ์เถิดแล้วก็โดนลากไป อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป พระเวสสันดรที่ยืนนิ่งๆเนี่ย น้ำตาไหลอยู่นะคะ พระองค์พยายามจะกลั้นความรู้สึกอยู่เหมือนกัน พระองค์จะทำอย่างไรต่อไปเราก็ต้องมาฟังกันวันพรุ่งนี้ต่อค่ะเพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้เราก็พบกันเวลาเดิม ถ้าหลวงพี่จบเร็วเราก็จะมีเวลาคุยกันมากขึ้นค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไปสวัสดีพี่ๆค่ะ